โอ้น่ารักเนี่ยเออ
ขอบคุณพี่ใหญ่ท่านนี้ที่ช่วยชีวิตข้า
เดี๋ยวนะ
ไม่ทราบว่าผู้หญิงที่มากับข้าเป็นยังไงบ้างอะ
ฮะ เฮ้ยโอ้นางไม่เป็นไรหรอกนะตอนนี้นางพักผ่อนอยู่อีกที่หนึ่งแล้วมีคนของข้าคอยดูแลนางอยู่ไม่ต้องห่วงแล้ว
อ๋องั้นก็ดีแล้วดีแล้ว
ฮะ
อ๋อเออขอบคุณนะขอบคุณมาก
เฮ้ ยหน้าเจ้าเหมือนตุ๊ดอย่างนี้ทำไมถึงกล้าหาญชาญใจบุกขึ้นมาที่เกาะเสียนแห่งนี้ได้ยังไงล่ะ
ก็ ในเรือบอกว่าบนเกาะมีผลเซียนกินแล้วไม่แก่ไม่เฒ่าเนอะ
ฮะ เฮ้ยถ้ามีผลเสียจริงๆทำไมมันไม่ขึ้นมาด้วยเล่า
นั่นน่ะสิในเรือคนนี้จะต้องมีแผนการอะไรแน่เลย
โอ้ย
เฮ้ย แย่แล้วเพื่อนของข้าอีกคนอยู่บนเรือ
เออเดี๋ยวจะไปไหนฮะเฮ้ยเรือออกไปเมื่อสามวันที่แล้ว เฮ้ยไม่ต้องตกใจเจ้านอนสลบอยู่ที่นี่สามวันสามคืนแล้วรู้เปล่า
ฮะ ออกไปเมื่อสามวันที่แล้วเหรอ เออเราจะทำไงดีอะ
เออนี่ไม่ทราบคุณชายชื่อแซ่อะไรหรือ
เออข้า
หืม
ข้าชื่ออุ้ยเสี่ยวป้อไม่ทราบว่าพี่ชายท่านนี้ชื่อเสียงเรียงนามอะไร
โอ้โหตัวข้าแซ่ลู่ชื่อเกาเซียน
อ๋อชื่องามนามเพราะชื่อกับตัวช่างสมกันจริงๆสูงส่งล้ำเลิศ
หน้าตาหล่อเหลาจิ้มลิ้มพิมพรายเหมือน เอ้ย พอข้าเห็นหน้าคุณชายอุ้ยเช่นนี้ก็รู้ว่าท่านคงจะเป็นผู้คงแก่เรียนรอบรู้สารพัดสารเพ
<laughs> อ๋อ
นี่ข้ามีรูปภาพอยู่หลายรูปไม่ทราบว่าพอจะให้ท่านช่วยวิจารณ์ชี้แนะได้หรือไม่นี่ให้คุณชายอุ้ยออกความเห็นเออเชิญคุณชายเชิญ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 
เออ ฮะ อ๋อ
เชิญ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 
เออเออได้
โอ้โหรูปร่างก็งามโอ้ยเหมือนผู้หญิง เฮ้ยเหมือนผู้หญิง อืมจิ้มลิ้มอ๋อมามาคือไม่ข้าไม่ได้ว่าอะไรนี่นี่นี่เป็นภาพทิวทัศน์นะนี่อ้าวคุณชายอุ้ยคิดว่าภาพนี้เป็นอย่างไรบ้างล่ะ
อ๋อก็ก็ดีอ่ะดีดีเลย
ฮะ โอ้ดีแล้วอ่านี่นี่เป็น อักษรลี่สูอ่าแล้วนี่คุณชายอุ้ยช่วยวิจารณ์หน่อยว่าลายเส้นเป็นอย่างไร
อืม ภาพนี้พิเศษไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครเลยนะไม่มีใครเหมือนด้วย
เนอะ โอ้นี่ตรงนี้ยังมีอีกภาพหนึ่งนะอยากให้ท่านช่วยชี้แนะด้วยนะ
<laughs> เออ เอออ๋อเออ ภาพนี้ไม่ไหวเลยท่านดูสิ มีอยู่หลายตัวที่หมึกเขียนไม่ติดแต่ก็ไม่ยอมจุ่มน้ำหมึกแล้วก็ยังมีเส้นเล็กเส้นน้อยลากไปลากมาไม่ยอมลบให้สะอาดแล้วก็ สองคำนี้เอามาเขียนติดกันแบบนี้เหมือนกับดินผสมกับน้ำดูแทบไม่ออกเลยอืมไม่ไหวใช้ไม่ได้
อืม เฮ้ยนี่ แหมเป็นภาพอับไม่ดีซะแล้วเอานี่นี่นี่ข้ายังมีอักษรโบราณอีกแผ่นหนึ่งตัวข้าความรู้ต้อยต่ำไม่รู้จักหนังสืออยากให้ คุณชายอุ้ยชี้แนะช่วยให้ความสว่างกับข้าด้วย
อ๋อขอดูหน่อยนะ เออ เอ๊ะ เออตัวหนังสือพวกนี้น่ะข้าพอจะรู้จักอยู่บ้างนะ
โอ้เหรอ
ข้าจะอ่านให้ท่านฟังกันแล้วกันนะ ประมุขหงส์พรรคเทพมังกรยิ่งใหญ่เกรียงไกร มีบุญบารมีชีวียืนยง
โอ้
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลย
โอ้ขอบคุณสวรรค์เอ่อเอ่อที่แท้นี่ที่ที่แท้เจ้าเจ้ารู้อักษรเหล่านี้เหรอ
ฮะ เมื่อกี้ข้าพูดไปเรื่อยเปื่อยทำไมจะต้องดีใจออกนอกหน้าขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ข้ายังต้องลอกตัวหนังสือบนป้ายหินนั่นนะกลับไปด้วย
อ๋อได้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 งั้นท่านค่อยๆล่อไปแล้วกันนะเฮ้ยแย่แล้ว เออเออ
อ๋อ
พังโถถั่วอยู่ที่ไหนอะ
ในเมื่อ ตอนนี้อะไรเจ้าก็รู้หมดแล้ว
ฮะ
ข้าจะให้เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปลตัวหนังสือเหล่านี้ทั้งหมดออกมาให้ข้าทีละตัวทีละตัว
ฮะ
เอา เอาเลย อืม เอาเลย เจ้าเขียนชื่อของเจ้าให้ข้าดูก่อน
เออ คือ เฮ้ย
เออ
ข้าไม่รู้จักหนังสือสักตัวเขียนหนังสือก็ไม่เป็นประมุขหงอะไรนั่นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีบุญบารมีชีวียืนยงข้าก็พูดออกไปส่งเดชนะข้าหลอกเจ้าพังโถทัวข้าอยู่ในกำมือเจ้าแล้วจะฆ่าจะแกก็เชิญ
โอ้โอ้ โอ้
จะให้เขียนหนังสือเหรอทุย ชาติหน้าบ่ายสามเหอะ
โอ้ยบังอาจที่แท้พังโถถั่วถูกเจ้าหลอกเอางั้นเหรอ
อืมอืม
แต่ว่าเรื่องนี้พวกข้าได้รายงานท่านประมุขไปแล้ว เจ้าโจรน้อยสารเลวเจ้าให้ร้ายพวกข้าข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายฆ่าให้ตายฆ่าให้ตายฆ่าเจ้าให้ตายเฮ้ยเจ้าทำให้พวกเรารายงานเท็จต่อประมุขพวกข้าตายต้องโทษตายสถานเดียวก่อนจะตายต้องถูกทรมานไม่รู้จบสิ้นข้าจะฆ่าเจ้าซะไอ้สารเลว
ฮะ เฮ้ย
ท่านลูก
จะ
ฮะ
ท่านลูกอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ยังอยู่แต่ใกล้จะไม่อยู่แล้วเข้ามา
อ่าเอ้า เออ เฮ้ย เกยข้าคงจะไหวตัวทันว่าเจ้าสารเลวนี่มันพูดจาเหลวไหลทำให้ข้าค่อยเขวไม่ทันได้คิดนะ ยังอยากจะทำคุณไถ่โทษรักษาชีวิตแบบนี้ยิ่งตายเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะ
เฮ้ยเจ้ามันก็แค่ตัวคนเดียว